ยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับสาระดี by tc podcast พบกับสาระความรู้เทคนิคที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
ใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าเงินแค่100 บาทเนี่ยนะ มันจะเป็นกุญแจดอกแรกได้ ไขประตูไปสู่แบบโลกการลงทุน หรืออาจจะถึงขั้นความมั่งคั่งเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดนี้กันครับ แบบเข้มๆเลย จากแหล่งข้อมูลของเราคือ podcast ลงทุนร้อยแรก วางหมากสู่ความมั่งคั่ง ตอนที่ 31 นะครับ ที่เขาพูดถึงการวางแผนลงทุนร้อยแรกนี่แหละ เพื่อสร้างอนาคต แต่คำถามที่ผมว่าหลายคนคิดเหมือนกันนะ คือ เงินแค่100เดียวเนี่ยนะ จะเอาไปวางแผนอะไรได้จริงจังเหรอ มันดูแบบน้อยมากเลยใช่ไหมครับ นี่แหละครับ ประเด็นที่เราจะมาคุยกันวันนี้ ลงมาดูกันว่าแหล่งข้อมูลนี้เขามีมุมมองอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง
ใช่ค่ะ ภารกิจเราวันนี้ก็คือเหมือนมากลั่นเอาแกนคาดของคิดแล้วก็เทคนิคดีๆอะค่ะ จากใน podcast ตอนนี้มาเล่าสู่กันฟัง ไม่ว่าใครกำลังฟังอยู่ตอนนี้ จะเป็นพี่ๆวัยทำงานหรือน้องๆ นักเรียนนักศึกษา หรือแม้แต่คนที่อาจจะชอบความท้าทายหน่อยๆ มองหาโอกาสใหม่ๆ คล้ายๆแบบ นักเสี่ยงโชคเบาๆ ก็ลองฟังดูได้นะคะเผื่อจะได้ไอเดียไปปรับใช้กัน เพราะว่าแนวคิดเรื่องการเริ่มต้นเนี่ยสำคัญกับทุกคนจริง ๆ ค่ะ
ครับผม งั้นมาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยที่ใน podcast เขาเน้นมากๆเลยครับ คือเรื่องการแบ่งเงินลงทุนสำหรับมือใหม่ หรือ money allocation นะครับ คือพอคิดจะเริ่มปุ๊บ หลายคนก็เอ๊ะ ตรงนี้ก่อนเลย มีเงินน้อยนิดเดียวจะแบ่งยังไงดี
ถูกต้องเลยค่ะ จุดนี้ในแหล่งข้อมูลเขาใช้คำว่าวางหมาก ซึ่งมันสื่อความหมายได้ดีมากเลยนะคะ แม้จะเป็นเงินแค่100 บาท แต่การคิดการวางแผนตั้งแต่แรกเนี่ยมันสำคัญมาก เหมือนเราวางหมากตัวแรกลงในสนามอะค่ะ podcast เขาเน้นว่าการมีหลักการแบ่งเงิน ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม มันคือการสร้างวินัยค่ะ เป็นการฝึกนิสัยการจัดการเงินที่ดี ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญเลยนะคะ ของการลงทุนระยะยาว ลองคิดดูสิคะว่า ถ้าเราเริ่มแบ่งเงิน 100 บาทได้ อนาคตพอมีพันหรือ 10,000 เราก็จะมีหลักการเดิมเนี่ยไปปรับใช้ได้ค่ะ
โอ้ น่าสนใจครับ คือไม่ได้มองแค่ตัวเงิน100 บาทเพียวๆ แต่มองไปถึงการสร้างนิสัยเลย แล้วใน podcast พอจะยกตัวอย่างไหมครับว่าไอ้การวางหมาก100 บาทแรกเนี่ย เขาแนะนำให้คิดหรือแบ่งยังไงเป็นพิเศษไหมครับสำหรับคนที่ไม่เคยทำมาก่อนเลย
อ๋อ ในแหล่งข้อมูลเขาไม่ได้ให้สูตรตายตัวเป๊ะๆนะคะ แต่เขาเสนอแนวคิดว่าให้ลองมอง 100 บาทเนี่ย เป็นเหมือนการทดลอง หรือเรียนรู้มากกว่าจะไปหวังผลตอบแทน โอ้โห มหาศาล บางทีอาจจะแบ่งง่าย ๆ เลย เช่น ส่วนหนึ่งอาจจะสัก 70-80 บาท ลองเอาไปลงทุนในอะไรที่เสี่ยงต่ำมากๆก่อน เพื่อให้คุ้นเคยกับกระบวนการ ส่วนที่เหลืออีกสัก 20-30 บาท อาจจะเก็บไว้เฉยๆก่อน หรือเอาไปใช้ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ จุดสำคัญจริง ๆ คือการได้เริ่มแบ่ง แล้วก็ได้เริ่มลงมือทำตามแผนที่เราวางไว้ค่ะ เป็นการเอาชนะความแบบ ความเฉยชา ความกลัวในตอนแรก
อืม เข้าใจแล้วครับพอเรามีแผนการวางหมากที่ชัดเจนแล้วเนี่ยก้าวต่อไปที่ podcast แนะนำซึ่งผมว่ามันว้าวเปิดโลกสำหรับมือใหม่มากๆเลย คือการลงทุนกองทุนรวมผ่านแอปพลิเคชันเดี๋ยวนี้มันง่ายแค่ปลายนิ้วจริง ๆ นะครับเนี่ยโอ้โห
ใช่เลยค่ะ นี่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่ทำให้การลงทุนมันเข้าถึงง่ายขึ้นเยอะมาก podcast เขาชี้เลยค่ะว่ากองทุนรวมเนี่ยเป็นตัวเลือกที่เหมาะกับมือใหม่มาก เพราะข้อดีหลักๆ เลยนะ 1. คือมีการกระจายความเสี่ยงโดยธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะกองทุนเขาจะเอาเงินเราไปลงทุนในสินทรัพย์หลาย ๆ ตัว 2. คือมีผู้จัดการกองทุนมืออาชีพคอยดูแลให้
อ๋อ ครับครับ
และ 3. สำคัญมากคือกองทุนส่วนใหญ่สมัยนี้เริ่มต้นลงทุนด้วยเงินน้อยได้จริง ๆ ค่ะ บางกองแค่ 1 บาทหรือ100 บาทนี้ก็เริ่มได้แล้วผ่านแอปบนมือถือนี่แหละค่ะ สะดวกมาก
โอ้โห สะดวกสุดๆ ไปเลย แต่ว่าไอ้ความง่ายนี่มันก็น่าจะมีอีกด้านเหมือนกันใช่ไหมครับ ใน podcast เขาได้พูดถึงข้อควรระวังหรือความท้าทายไหมครับ ของการเริ่มต้นผ่านแอปง่าย ๆ แบบนี้ เช่นแบบอาจจะเลือกไม่ถูกกองทุนมันเยอะแยะไปหมดเลย
มีค่ะ มีพูดถึงเหมือนกัน แหล่งข้อมูลเขาก็เตือนว่า ความง่ายเนี่ยอาจจะมาพร้อมกับตัวเลือกที่แบบโหละลานตาเยอะแยะไปหมดเลยอะค่ะคำแนะนำคือให้เริ่มจากกองทุนประเภทที่เราพอเข้าใจง่าย ๆ ก่อน ความเสี่ยงไม่สูงมากนัก เช่น พวกกองทุนรวมตลาดเงิน กองทุนรวมตราสารหนี้ระยะสั้น หรือบางทีอาจจะเป็นกองทุนรวมดัชนี ที่มันอิงกับการเติบโตของตลาดโดยรวมไปเลย ที่สำคัญคืออย่าเพิ่งรีบร้อนค่ะ ลองค่อยๆ ศึกษาข้อมูลกองทุนแต่ละประเภทให้เข้าใจ หรืออาจจะเริ่มแค่กองทุนเดียวก่อนก็ได้ เพื่อให้คุ้นเคยกับระบบแล้วก็เห็นภาพรวมก่อนนะคะ
เป็นคำแนะนำที่ดีมากเลยครับ คือเริ่มง่ายๆก่อนเนอะเราค่อยๆ ต่อไป ซึ่งก็นำมาสู่ประเด็นสุดท้ายที่ผมว่าแบบโอ้โหทรงพลังมาก แล้วก็น่าคิดตามมากๆเลย จาก podcast ตอนนี้ครับ คือแนวคิดที่ว่าอย่ากลัวขาดทุน แต่ให้กลัวไม่เริ่ม
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ ในเชิงจิตวิทยาการลงทุนเลย podcast เขาอธิบายว่าคนส่วนใหญ่เลยนะคะ จะกลัวขาดทุน แม้จะเป็นเงินแค่ 100 บาทก็ตาม ซึ่งมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่เรียกว่า loss aversion นะคะ คือกลัวการสูญเสียมากกว่าอยากได้กำไร แต่ถ้าเรามองในระยะยาวจริง ๆ นะคะ การไม่ได้เริ่มลงทุนเลยต่างหาก คือความสูญเสียที่แท้จริง เพราะเราเสียโอกาสที่เงินนั้นจะเติบโตไปตามเวลา เสียโอกาสในการเรียนรู้ เสียโอกาสสร้างความคุ้นเคยกับการลงทุนไปเลย ดังนั้น podcast เขาเลยกระตุ้นให้เราลองเปลี่ยนมุมมองดูว่า การลงมือทำก้าวแรกเนี่ย แม้จะเล็กน้อยแค่ 100 บาท แต่มันคือการซื้อประสบการณ์ และเป็นการทำลายกำแพงความกลัวในใจเรา ซึ่งจริง ๆ มันมีค่ามากกว่าตัวเงินที่อาจจะหายไปนิดหน่อยเสียอีกค่ะ
โห ฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยครับ คือ 100 บาทแรก มันไม่ใช่แค่เรื่องจำนวนเงินแล้วล่ะ แต่มันคือการก้าวข้ามผ่านความกลัวในใจเราเอง เพื่อเปิดประตูสู่โอกาสที่มันใหญ่กว่าในอนาคต
ที่สำคัญมากๆสำหรับการเดินทางสายการเงินในระยะยาวเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นสรุปสิ่งที่เรามาเจาะลึกกันวันนี้นะครับ จาก podcast ลงทุนร้อยแรกเนี่ย ก็คือ 1. เริ่มต้นได้แม้เงินน้อย แค่ต้องวางหมาก หรือวางแผนแบ่งเงินให้ดี เพื่อสร้างวินัย 2. ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีอย่างแอปกองทุนรวม ซึ่งช่วยให้ลงทุนง่ายขึ้นกระจายความเสี่ยงได้ดี และ 3. หัวใจสำคัญเลยคือการเอาชนะความกลัวที่จะไม่ได้เริ่ม เพราะการลงมือทำก้าวแรกเนี่ยคือการลงทุนในประสบการณ์ที่มีค่าที่สุดแล้ว
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ต้องย้ำว่านี่เป็นเพียงจุดสตาร์ทที่ดีมากๆนะคะ ข้อมูลเหล่านี้เป็นเหมือนแนวคิดตั้งต้น ให้สิ่งที่น่าสนใจจริง ๆ คือ การนำหลักการง่าย ๆ เหล่านี้แหละ ไปต่อยอดให้เข้ากับเป้าหมาย สถานการณ์ แล้วก็สไตล์ของแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน คนทำงาน หรือแม้แต่คนที่ชอบเสี่ยงหน่อยๆ ก็สามารถนำหลักคิดเรื่องการวางแผน การใช้เครื่องมือ แล้วก็การเอาชนะความกลัวเนี่ย ไปปรับใช้ในมุมของตัวเองได้หมดเลยค่ะ
อืม เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ งั้นผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดต่อยอดจากที่เราคุยกันวันนี้ละกัน ให้ไปลองคิดกันเล่น ๆ นะครับว่า เมื่อเรากล้าวางหมาก 100 บาทแรกในสนามการเงินไปแล้วเนี่ย หมากตัวต่อไปที่เราควรจะเดินเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินจริง ๆ ควรจะเป็นอะไร หรืออีกคำถามนะครับ การเริ่มต้นเล็ก ๆ ด้วยเงิน 100 บาท แล้วก็การก้าวข้ามความกลัวครั้งนี้มันจะเปลี่ยนมุมมองหรือวิธีคิดของเราเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง การลงทุนในระยะยาวไปได้ยังไงบ้าง น่าเก็บไปขบคิดต่อยอดกันดูนะครับ